วันนี้นะคะ บุญเพิ่มจะมาให้หวยแม่ๆนะคะ
เอาเพื่อนสวัสดีค่ะแม่แม่ก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องฝ้ายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เอาน้องฝ้ายสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บุญเพิ่มน้องฝ้ายมาคนมาคน
เอาเพื่อนจะจับเพื่อนคนน้องฝ่ายคนคนคน
คนคนคน
คนคนก่อนเออนั่นแหละ
คน
ให้คุณเพิ่มจับเอาจับเก็บ จับเร็ว เพิ่มหาก่อนนะครับ โอ้ได้อะไรเนาะ หนึ่งครับแม่หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับ เอา รับเด้อรับดีๆหนึ่งสองฮึบ
คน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 อีกครั้งคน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 
คนคนคน เอาเก็บเก็บอีกเก็บ หนึ่งแล้ว ศูนย์นะครับแม่
ศูนย์ค่ะทิ้งลงมาเลยทิ้งลงมาเลย
หนึ่งศูนย์แล้วนะครับเอาหน่อยเอาใส่ล่างอีกคนอีก
คนคน
คนคนคน หนึ่งศูนย์อะไรเนาะเก็บ
สีชมพูชมพูชมพู
10อะไรเนาะ โอ้109ครับแม่ ทั้งหมดเป็น109นะครับ
109นะคะ
109เด้อแม่แม่ เอากาก็เร็วเร็ว อันนี้จะถือให้หนักมากล้องก่อน
ขอบคุณค่าก่อนสวัสดีค่ะก่อนเลยเลย
เอาขอบคุณค่ะแล้วขอบคุณค่ะก่อนเลยเพื่อนๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอให้แม่ถูกกันทุกคนนะคะ
ครับ